สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณย่า ยูทูป ค่ะ วันนี้จะมาแยกหน่อลิ้นมังกรแคระค่ะ การแยกหน่อก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ตายง่ายค่ะ เป็นไม้ที่ตายยากนะคะ มังกรแคระก็ประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะแตกหน่อนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันค่ะ ก็จะไปแยกหน่อเพื่อที่จะมาใส่กระถางเล็กๆค่ะ สามารถปลูกไว้ในที่ร่มแดดรำไรหรือแดดจัดได้นะคะ แต่แดดรำไรจะงามมากกว่าค่ะ จะใส่กระถางวางไว้ที่โต๊ะทำงานหรือว่าไว้ในห้องนอนก็ได้นะคะ ช่วยฟอกอากาศค่ะ การดูแลต้นลิ้นมังกรแคระดูแลง่ายมากค่ะ ปลูกก็ง่าย แต่ประโยชน์มากมายนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะ ทำให้อากาศดีนะคะ สามารถหายใจโล่งนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เอ่อ เชื่อกันว่าจะทำให้เราเนี่ยมีผู้คุ้มครองนะคะ มีบริวารที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ การรดน้ำก็ สองสาม วันรดทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ที่บ้านคุณย่าก็จะปลูกไว้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าปลูกขายค่ะ กระถางละยี่สิบบาทค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ